คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการเงินแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของคนเกิดวันศุกร์ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ
มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ การเงินพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอสรพิษนะ <laughs> ในเรื่องของพลังงานจักรวาลเนี่ยขึ้นเป็นเรื่องของความกังวลใจความกลัวนะการที่จะกลัวสูญเสียเงินกลัวสิ่งนั้นกลัวสิ่งนี้จนเกินไปทำให้มันไม่สามารถดึงดูดเงินที่ขึ้นมาหาตัวคุณนะมันไม่สามารถจะดึงดูดพลังงานดีๆเนี่ยเข้าหาคุณได้โอกาสต่างๆเรื่องการเงินมันก็จะ ไม่เกิดขึ้นนะแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นคือจิตใจที่ดีนะครับในเรื่องของการสร้างพลังงานบวกในจิตใจให้เกิดขึ้นนะเพื่อจะดึงดูดการเงินนะดึงดูดทรัพย์เข้ามาหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความเหนื่อยนะในเรื่องของการที่มันเหมือนสร้าง โอกาสนะให้เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินเพิ่มโอกาสให้มันสามารถที่จะไปใช้จ่ายสิ่งต่างๆถามว่ามันมีความสมดุลไหมมันก็ยังหนักอยู่นะครับเรื่องรายจ่ายต่างๆมันก็ยังมีเยอะอยู่แต่ว่ามันยังพอที่จะหาช่องทางได้บ้างนะครับหนี้สินล่ะหนี้สินไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันได้รับความช่วยเหลือนะในเรื่องของหนี้สินเนี่ยก็ยังไม่ใช่ถึงขั้นลำบากแต่เป็นความกังวลใจของตัวคุณมากกว่าที่จะกลัวจะเกิดหนี้เกิดสินมันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับเงินเก็บล่ะเงินเก็บยังเซ็งๆอยากเก็บให้ได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะจริงๆแล้วอ่ะเออเรื่องของทั้งหนี้สินเรื่องของเงินเก็บเนี่ยมันไม่ได้แย่แต่มันเป็นความกังวลใจเป็นความคิดมากของตัวคุณนะครับแล้วลงทุนล่ะเอ่อไพ่ขึ้นว่ามันเป็นการลงทุนที่ต้องระวังนะบางทีมันก็ บางอารมณ์มันใช้อารมณ์เยอะเกินไปอ่ะมันลงทุนโดยใช้อารมณ์แล้วมันจะทำให้ลงทุนผิดพลาดนะครับเมื่อลงทุนผิดพลาดแล้วเนี่ยมันก็แล้วก็แล้วไปเลยอ่ะนะนั้นต้องใช้สติมากๆในการลงทุนในห้วงช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้คุณมาจัดการเรื่องของ การหารายได้นะค่าใช้จ่ายเรื่องของหนี้สินเงินเก็บต่างๆให้มันเป็นไปดังที่คุณต้องการก่อนก็แล้วกันเรื่องการลงทุนก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมาดูช่องทางการเงินซิมีช่องทางการเงินอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของช่องทางในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อจะเอานำความรู้เหล่านี้นำไปต่อยอดให้เกิดทรัพย์เกิดเงินเกิดทองมากขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ การขอความช่วยเหลือนะครับในเรื่องของหนี้สินต่างๆในเรื่องของการเงินต่างๆให้มันมีโอกาสมากขึ้นหรือการได้รับความสนับสนุนที่ดียิ่งขึ้นมองเห็นช่องทางมากขึ้นจากการได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างนั่นเองนะครับช่องทางก็จะมาจากนี้เหมือนกันต่อมาไพ่ขึ้นเข้าป่านะ <laughs> เออพักจิตพักใจบ้างนะบางทีไม่คิดอะไรไม่ออกเนี่ยก็ต้องพักใจนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้หรือการที่ไปหาธรรมชาติไปเที่ยวบ้างนะเพื่อจะให้มีจิตใจดีขึ้นพอเวลาจิตใจมัน แบบไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรมากมายมันทำให้คุณคิดอะไรออกทำอะไรมันก็สำเร็จได้นะเป็นการพักผ่อนจิตใจเพื่อจะเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองนะครับ มาดูซิว่าโชคลาภนะครับโชคลาภจะมีไหมในช่วงนี้โชคลาภไพ่ขึ้นในเรื่องอัศวินโชคลาภในช่วงนี้มีนะในเรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขด้วยนะครับมีโอกาสเข้ามาแต่ก็ต้องหมั่นสร้างบุญนะสร้างกุศลเยอะๆนะครับเพื่อหนุนนำให้เกิดโชคเกิดลาภเพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือทำให้โชคลาภคุณไม่ตกลงไปในห้วงช่วงนี้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับตำแหน่งค่าใช้จ่ายไพ่ขึ้นมรสุมนะเออมันเจอความหนักความเหนื่อยนะมรสุมมาค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเพิ่มมากขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ยให้คุณจัดการเรื่องรายจ่ายปัจจุบันนะเรื่องของการที่ใช้จ่ายเกินตัวใช้จ่ายตามอารมณ์ใช้จ่ายตามใจหรือช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆจะได้ลดค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเกินความจำเป็นลงมาบ้างนะเพื่อจะไม่ให้เกิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ต่อมาหนี้สินไพ่ขึ้นในเรื่องของการคว้าชัยเพราะหนี้สินเนี่ยจริงๆมันเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับในเรื่องของการที่มันเริ่มที่จะอดเปรี้ยวไว้กินหวานมากขึ้นนะแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีการวางแผนให้มันเรียบร้อยก็แล้วกันในเรื่องต่างๆมันจะได้ไม่เกิดปัญหาเพิ่มขึ้นนะเรื่องเงินเก็บหลักไพ่ขึ้นในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนะเรื่องของเงินเก็บมันเป็นเรื่องของแรงใจนะที่คุณจะตั้งเป้าหมายอย่างไรมากกว่าว่าจะเก็บไปทำอะไรเก็บไปเพื่อจะสะสมทรัพย์หรือจะเอาไปทำอะไรต่อมันเป็นการที่คุณต้องสร้างเป้าหมายนะเมื่อคุณมีเป้าหมายแล้วเนี่ยมันจะมีแรงบันดาลใจในการเก็บเงินมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อจะหนุนนำให้เกิดทรัพย์เกิดเงินเกิดทองเพิ่มขึ้นและมีเงินเก็บที่มันเยอะกว่าเดิมนะครับต่อมา เงินลงทุนล่ะไพ่ขึ้นเหยียบย่ำ <laughs> ยังไม่ค่อยดีนะยังตามใจอารมณ์อยู่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันเหมือนยังลงทุนแล้วมันไม่ค่อยได้ผลกำไรมากนักนะครับก็ยังไม่ใช่จังหวะในห้วงช่วงนี้ก็เบรกเบรกตัวเองไปบ้างในเรื่องของการเอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปทำอย่างอื่นก่อนก็จะดีกว่านะครับ มาดูซิว่าไพ่จะ บอกอย่างไรบ้างในเรื่องของการมูนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นไปเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของพ่อแก่นะเป็นการครอบครูคือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวคุณเองนี่แหละเพื่อจะหนุนนำนะให้เกิดความปังนะเกิดเงินเกิดทรัพย์มากยิ่งขึ้นนะครับคุณสามารถจะขอพรกับองค์พระฤาษีได้นะหรือว่าท้าวเวสสุวรรณก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไปขึ้นเป็นพระรามคือการตั้งมั่นนะตั้งใจทำให้เต็มที่ในเรื่องของงานในเรื่องของสิ่งที่คุณทำมันก็จะเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ พระบุญญาปฏิหารขึ้นไปเรื่องของการเสริมดวงนะโดยการที่คุณไปบริจาคเลือดหรือทำบุญตามวัดวารามต่างๆขอพรนะแล้วให้คุณนะ อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับเทพเทวาเจ้าที่เจ้าทางนะครับเพื่อจะหนุนนำนะให้คุณเกิดความสำเร็จความปังในเรื่องของเงินทองในเรื่องของโชคลาภมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูเลขมงคลดีกว่านะครับเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลขสามนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเลขเก้านะครับเลขสามเลขเก้าเนี่ยถือว่าเป็นเลขมงคลของคุณในช่วงนี้เสริมในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเลขเก้าความก้าวหน้าเงินปังเงินดียิ่งขึ้นนะเลขสามขึ้นในเรื่องของพลังงานที่ทำให้คุณนะขจัดอุปสรรคปัญหาแล้วก็ลุยพร้อมต่อสู้กับทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินได้ดียิ่งขึ้นนะครับให้คุณนำเลขทั้งสองเลขนี้นะครับเลขสามเลขเก้าเอาไว้ใกล้ๆตัวคุณนะครับไม่ว่าจะทำไวเปอร์หรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็จะหนุนนำให้มีการเงินมีความปังมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ